เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาของวันที่ ยี่สิบห้า สิงหา ชาวบ้านเขมรเข้ารื้อลวดหนามหีบเพลงในดินแดนไทยที่บ้านหนองจานโดยมีทหารเขมรเป็นแกนนำ ซึ่งกลายเป็นพลเรือนเข้าร่วม ชาวบ้านเขมรเข้ากดดันทหารไทย โดยทหารไทยพยายามเข้าขัดขวางและเจรจากับชาวบ้านเขมรแล้วแต่ไม่เป็นผล โดยฝ่ายทหารไทยได้ถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐานและยอมถอยออกมาก่อน เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์บานปลาย แต่อย่างไรก็ตามทหารไทยยังคงตรึงกำลังอยู่ใกล้ๆพื้นที่ดังกล่าว
ខាងណាទៅ
ซึ่งทหารเขมรเนี่ย ปลุกปั่นแล้วก็ เอาประชาชนทางเขมรเข้ามาเป็นโล่มนุษย์ แล้วก็เพื่อที่จะสร้างความปั่นป่วนให้กับทางทหารไทย ผมเห็นแล้ว หงุดหงิดใจมากครับ เราต้องปกป้องอธิปไตยของผืนแผ่นดินไทยเราไว้ครับ ตัวตราบชั่วลูกชั่วหลาน